สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะ คุณได้เด็กถือดาบนะคะ ส่วนเขาเป็น 3 ดาบ ไพ่เด็กถือดาบของคุณเนี่ยขึ้นมากลับหัว คุณอาจจะยังมองความสัมพันธ์หรือว่า มองคนรักของคุณแบบไม่เคลียร์เท่าไหร่เนาะ อาจจะไม่ค่อยแน่ใจนะคะ น่าจะเริ่มมีความคิดด้านลบเข้ามาแล้วนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น หรือว่าถ้ามี commitment กันแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของทะเลาะกันนะคะ ตัวเขาเองก็ได้3ดาบ เขาก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกันนะ เมย์มองว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่สบายใจมากกว่าคุณซะอีกนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึงนะคะ ไพ่ perfect timing คุณสองคนสามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้อยู่นะคะ ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันตอนนี้มันสามารถที่จะเคลียร์กันได้ ไพ่ Calling in your soulmate นะคะ จักรวาลแนะนำให้คุณคิดบวกนะคะ ส่งพลังงานด้านบวกไปหาคนรักดีกว่านะคะ แล้วก็ทุกปัญหาเนี่ยมันจะได้แก้ไขได้ง่ายขึ้นนะ